안녕. 당신을 만나러 가는 길 심장이 두근거리기 시작했어요. 당신도 그런가요? 많이 보고 싶었어요. 그렇게 내 마음이 당신에게 닿기를. 마침내 당신에게 무사히 도착하기를. 지금 당신에게 달려갑니다. ผมคิดถึงคุณครับ ชาวไทย
สวัสดีครับ ชาวไทยสวัสดีครับ ผมอุกจ๋าครับ ว่าไงจ๊ะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยล่ะ 안녕하세요 네, 옥자씨
ว่าไงจ๊ะ
แฟนๆครับอีกทีหกปีไม่ได้เจอกันขอเสียงกรี๊ดกับจีชางอุคดังๆเลย ไม่ได้มาจัดงานแฟนมีตติ้งที่ไทยมานานมากแล้วนะครับแล้วตอนนี้มาเจอกับแฟนๆที่อยู่เต็มฮอลล์ขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
아, 제가 육 년 만인가요? 칠 년 만인가요? 정말 오랜만에 이제 태국에서 팬미팅을 하는 것 같은데
ก็ไม่ทราบสิครับหกปีหรือเจ็ดปีแล้วมั้งฮะที่มาจัดแฟนมีตติ้งในรอบในรอบหกปีเจ็ดปีในเมืองไทยนะครับ
ครับ
네, 이렇게 저를 여전히 환영해 주시고 정말 좋아해 주셔서 진심으로 감사드리고요. 정말 너무너무 보고 싶었습니다. 반갑습니다.
แต่ว่ายังให้การต้อนรับยังให้ความรักยังชื่นชอบผมอยู่ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับรู้สึกดีมากเลยฮะขอบคุณอีกครั้งครับ
แหม รอจังหวะเงียบเลยนะ เจ้าฉีถ้าเกิดว่าให้คำเดียวถ้าเกิดคำเดียวเลยความรู้สึกทั้งหมดในใจกลั่นออกมาตอนนี้หนึ่งคำที่อยากมอบให้แฟนชาวไทยคือคำว่าอะไรครับ
สวยมากครับ
มันเนอะ
สวยมากครับ
รู้รู้ความหมายใช่ไหมครับสวยมากแปลว่าอะไรรู้ใช่ไหม
네 네
ครับเด้แสดงว่าทุกคนสวยมากจริงๆเอาถึงแม้จะสวมแมสอยู่ก็เห็นว่าสวยอย่างเงี้ยเหรอครับ อ่า
ครับครับครับ ครับ
แสดงว่าทุกคนสวยด้วยสายตาจริงๆนะครับผม <laughs> ไหนใครสวยบ้างยกมือหน่อยโอ้มั่นใจด้วยมั่นใจ
네
<laughs> ชอบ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 แต่ที่แน่ๆเลยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนรู้ครับว่าผู้ชายคนนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องที่เขารักแฟนคลับของเขามากๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับถือว่าเป็น เป็นวันที่ special มากๆเพราะนี่คือประเทศสุดท้ายที่เขาเดินทางแฟนมีตติ้งมานะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้ตั้งใจเตรียมมาขนาดไหนครับคุณครับ
어, 이게 아마 작년부터 이제 준비를 해서 이제 투어를 돌고 있는데요.
จริงๆก็เริ่มทัวร์โดยการเตรียมตัวตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ
어, 사실 정말 많은 분들께서 네, 이 팬미팅을 위해서 정말 준비도 많이 도와주시고요. 정말 도움을 주셨던 것 같은데, 아, 이 자리를 빌어서 진심으로 감사드리고요.
แล้ว แล้ว
또
แล้วก็มีผู้คนมากมายรอบด้านทีมงานต่างๆที่คอยช่วยเหลือแล้วก็ทุ่มเทกับการเตรียมงานครั้งนี้ยังไงก็ขอฝากขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
네, 그리고 아무래도 네, 팬미팅의 완성은 네, 이 자리에 와주신 팬분들이 아닐까 생각이 듭니다. 진심으로 너무 감사합니다.
แต่สิ่งสุดท้ายที่สำคัญมากที่สุดที่จะทำให้แฟนมีตติ้งสำเร็จได้ก็เป็นแฟนๆที่มาในวันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มาเติมเต็มให้แฟนมีตติ้งครั้งนี้ประสบผลสำเร็จด้วยนะครับ
ปรบมือให้ตัวเองในอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ